ครับสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะสบายดีพี่น้องทุกคนเด้อเนาะสบายดี เอฟ ซี บ่าวคำจุนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวคำจุนก็อยู่ที่เอ่อสกายวอล์กห้างมาบุญครองเนาะพี่น้องเชื่อมต่อหลายๆห้างเนาะจุดเอ่อเป็นจุดเอ่อกลับรถ นี่เนาะข้างล่างของบ่าวคำจุนก็เป็นวงเวียน แยกกลับรถเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นเนาะพี่น้องเนาะกะ มื้อนี้ก็บ่าวคำจุนสิพาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่ถนนคนเดินสยามสแควร์เนาะผู้ใดจะไปด้านนั้นเนาะ ฟังนะ จะไปถนนคนเดินสยามสแควร์แต่ว่าตอนเนี้ยยังอยู่ด้านหน้าของห้างมาบุญครองเนาะเป็นจุดที่แบบว่า หลายคนให้ความสนใจหลายเนาะจุดนี้คือแบบเพิ่นเป็นไฮไลท์ที่ว่ามาถ่ายรูปเซลฟีกันหลายเนาะพี่น้อง นี่บรรยากาศก็ค่อนข้างประมาณนี้เนาะ เสียงอาจจะอ้นเนาะพี่น้องเพราะว่าชลมุนหลาย <laughs> คนหลายเนาะทั้งรถทั้งคน ไป เดี๋ยวเป็นจั่งใดก็ไปชมบรรยากาศอยู่ถนนคนเดินสยามสแควร์เนาะพี่น้องพู้นแหละด้านหน้าของบ่าวคำจุนพู้นเนาะแต่ว่า บ่รู้ เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวคำจุนก็ลงมาด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะเมื่อกี้นี่บ่าวคำจุนลงมาจากข้างบนเนี่ยเนาะ เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาไปชมอ่าถนนคนเดินสยามสแควร์กันเลยเนาะพี่น้อง ห้างเพิ่นก็สวยงามอีหลีเนาะ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำมาเนาะพี่น้องให้บ่าวคำจุนมาถ่ายอัปเดตล่าสุดถนนคนเดินสยามสแควร์เนาะว่าปัจจุบันเป็นจั่งใด ก็คลิปนี้เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนก็ได้หยุดงานก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะ นี่ ก็อยู่ที่ถนนสยามสแควร์เนาะพี่น้องเพิ่นจะเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันเนาะนอกนั้นเพิ่นก็จะเปิดให้รถวิ่ง หลายเนาะปกติบ่าวคำจุนมานี่โอ้เดินจนบ่ได้เนาะ ถนนคนเดินสยามสแควร์เพิ่นจะมีงานจัดตลอดเนาะ ก็จะมีแบบเพิ่นมาร้องเพลงสดเนาะพี่น้อง มามื้อนี้มียานอวกาศพร้อม <laughs> เดี๋ยวนะ
สองคนเลยนะครับ อ่าในในระหว่างนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยดีกว่าไหนๆก็มาแล้วนะฮะ อะไรเอ่ย โอเคซัมเมอร์กับน้องมิ้นนะครับเพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรเอ่ยนะหลายๆคนอาจจะสงสัยนะฮะให้น้องเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเมื่อกี้ที่เล่นไปนะครับเป็นการ duet กันระหว่างเปียโนกับอิเล็กโทนเพลงชื่ออะไรครับ
เพลงชื่อ Chromatic
อ่าซ้อมนานไหมฮะ
ก็เป็นปีค่ะ
โอ้โหเนี่ยครับอย่างที่บอกกันนะครับว่าหลายๆคนนะครับอาจจะเห็นโชว์แค่ประมาณสักสามนาทีหรือห้านาทีในหนึ่งโชว์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคิวจะผิดใช่ไหมอย่าผิดนะเดี๋ยวยุ่งใช่ไหมอ่าแล้วก็ ดนตรีเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราได้เห็นสิ่งที่
เนาะพี่น้องเดี๋ยวว่า KhamChounchannel พาเดินชมภายในห้างจักเล็กจักน้อยเนาะ อ่าเพราะว่าอยู่ถนนสยามสแควร์เนาะพี่น้องเพิ่นเปิดเพลงหลายอีหลีเนาะเรา <laughs> แบบว่ามันแบบมีลิขสิทธิ์หลายเนาะพี่น้องเราก็จะถ่ายบ่ได้หลายเพราะว่าถ่ายไปเราก็ต้องตัดเสียงออกอยู่ดีเนาะ มันเฮ็ดให้คลิปแบบ บ่โอเค บรรยากาศก็ห้างนี่ ก็จะเดินทะลุไป บี ที เอส เนาะพี่น้องสยาม บี ที เอส สยามเนาะเดินทะลุนี่ไปได้เลย เนาะพี่น้องเดินออกมาเนี่ยก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วเนาะ อ่า บี ที เอส เดี๋ยวว่าจุดสิพาไปเดินชมด้านหน้าของสยามก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวจุนมาอยู่แถวนี้นะเนาะ คือมาโซนเนี่ยแบบเป็นจุดเชื่อม บี ที เอส ก็จะคนหลายแน่เนาะ ออกมาด้านนี้กล่าวว่าคำจุนก็เดินมาตั้งแต่ถนนสยามสแควร์จนมาถูทะลุ อ่าห้าง สยามเลยเนาะ นี่เนาะบรรยากาศอยู่ด้านหน้าห้างสยาม ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นเนาะพี่น้อง ข้างในเพิ่น มา เนาะ แต่จะมีน้ำพุแบบอยู่อ่า ไอคอนเนาะ ฝากเดินพาเขาไปถ่ายจากเล็กจากหน่อยเนาะพี่น้อง เอาไปด้านในก่อน อือหือ ปลาเมื่อนี้มามีปลา ภายในห้างสยามพารากอนเนาะพี่น้อง มาเดี๋ยวบ่าวคำจุนก็สิออกไปข้างนอกกันเด้อบัดนี้ เพราะว่าบ่าวคำจุนเคยถ่ายอยู่ด้านในแล้วเนาะพี่น้องก็เคยถ่ายไปสองคลิปแล้วเนาะ หากว่า เอฟ ซี ท่านผู้ชมอยากจะเบิ่งคลิปเต็มก็สามารถดูเบิ่งย้อนหลังได้เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนถ่าย ภายในห้างไอคอนเอ่อสยามพารากอนแต่ว่ามื้อนี้ถ่ายแต่โซนข้างล่างกับด้านหน้า ออกมาด้านนี้จะเป็นน้ำตก บรรยากาศ เนาะ บี ที เอส จะอยู่ข้างบนมาส่งถึงที่เลยพี่น้อง แต่ว่าอ่าถ่ายย้อนแสงมันเลยบ่ชัดเนาะ อ่าคลิปนี้บ่าวคำจุนก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะที่ติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของบ่าวคำจุนแหน่เด้อเนาะก็สุดท้ายบ่าวคำจุนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ ขอ